รัฐบาลยันเงินดิจิทัลทำตามกฎหมาย และพร้อมฟังทุกคำแนะนำรอบด้าน โฆษกรัฐบาลยืนยันรัฐบาล พร้อมรับฟังทุกคำแนะนำความเห็นเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตย้ำดำเนินการตามความตั้งใจ และเป็นไปตามกฎหมายมีจุดมุ่งหมายคือแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทั้งระบบ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยต่อประเด็นที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมเรื่องโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตว่าในวันนี้ทุกคนทุกฝ่ายเห็นตรงกันเศรษฐกิจไม่ดีโตต่างประเทศมีปัญหาเศรษฐกิจจัดซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการแก้ปัญหากำหนดแนวทางการทำงานของรัฐบาลรวมทั้งชี้แจงสังคมถึงการทำงานซึ่งยืนยันรัฐบาลจะปฏิบัติตามกฎหมาย จะดำเนินการตามกระบวนการและพร้อมรับฟังพิจารณาทำตามทุกคำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างรอบด้าน อย่างไรก็ดีรัฐบาลเคียงข้างประชาชนรายได้น้อยเข้าใจและพร้อมยืนเคียงข้างต้องการช่วยเหลืออย่างจริงใจรู้ดีถึงปัญหาและพร้อมช่วยเหลือรัฐบาลทราบดีว่าในทุกวันนี้ขนาดของปัญหาของแต่ละคนไม่เท่ากันทั้งนี้ตั้งแต่รัฐบาลเข้ามารับหน้าที่ได้แก้ปัญหาปากท้องช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดลดค่าน้ำค่าไฟแก้หนี้และพร้อมดำเนินการต่อไปผ่อนหนักเป็นเบาช่วยเหลือประชาชนและจุดมุ่งหมายคือเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทั้งระบบ